สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับหนิงนะคะ วันนี้วันพุธที่ ยี่สิบสาม นะคะ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ค่ะ วันนี้หนิงก็จะมาถ่ายคลิปต้นกล้วยดำอินโดนะคะ นี่ค่ะ จะเห็นว่าเขาดำ สีดำทั้งต้นเลยนะคะ แบบนี้ค่ะ นี่นะคะ แล้วก็นี่ค่ะ จะมีหลายกอนะคะ นี่ค่ะ ลำต้นสีดำนะคะ กล้วยดำอินโดหรือว่ากล้วยตานีดำนั่นเองนะคะ ใช้ปลูกประดับนะคะ หรือ ใช้ใบนะคะ ใบก็สามารถใช้งานได้นะคะ นี่ค่ะ หน่อเล็กๆตอนนี้ขึ้นเยอะมากเลยนะคะ สำหรับท่านใดที่สนใจนะคะ นี่ค่ะ สีดำนะคะ นี่ค่ะ ต้นสีดำนะคะ ใบสีเขียว นี่ค่ะ กล้วยดำอินโดหรือตานีดำนะคะ นี่ค่ะ ของเรานี่จะมีทั้งเขียวและดำนะคะ หน่อใหญ่ๆกันเลย ส่วนใหญ่ใบเขาก็จะไปใช้ทำประโยชน์ในเรื่องของงานฝีมือนะคะ นี่ค่ะ สำหรับท่านใดที่สนใจก็สามารถติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้นะคะ ก็จะมืดนิดนึงค่ะ นี่ก็จะเป็นต้นกล้วยดำอินโดนะคะ หรือ กล้วยตานีดำนั่นเองนะคะ เดี๋ยวหนิงจะมาถ่ายลำต้นให้ดูนะคะ แล้วก็เครือของเขาค่ะ นี่นะคะ เครือเป็นสีเขียวนะคะ ลำต้นเป็นสีดำ ใบเป็นสีเขียวค่ะ นี่นะคะ ผลอ่อนเนี่ยทางสวนเราอ่ะตัดขายให้กับแม่ค้าที่เขาขายส้มตำนะคะ อยู่ที่เครือละหนึ่งร้อยบาทค่ะ เราก็จะตัดส่งกันเป็นเครือไปเลยนะคะ ส่วนใบเนี่ยเราก็จะนำไปใช้ประโยชน์ในเรื่องเอ่อ งานฝีมือนะคะ ทำกระทงใบตองใบสีนะคะ ประโยชน์ของเขาก็จะหลากหลายนะคะ หรือลูกค้าบางท่านก็จะซื้อนำไปปลูกประดับนะคะ เพราะว่าแปลกนะคะ เป็นสีดำเนี่ยค่ะ วันนี้หนิงก็มาถ่ายให้ดูนะคะ สำหรับท่านใดที่สนใจหน่อก็สามารถติดต่อมาได้เลยค่ะ ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สอง สาม เก้า สอง หก ห้า เก้า แปด ค่ะ นี่นะคะ ดำๆเลย